ตั๊กมยุราเสวตศิลาสาว สองพัน ปี ที่ดูดีในสายตาสามีมาตลอดกว่า สามสิบ ปี ท็อปดารณีนุชโพธิปิติ หญิงแกร่ง Working Woman ที่คุณสามีทั้งรักทั้งหลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนที่นี่เวลาเดิมพร้อมด้วยเรื่องมันๆของบรรดาเมเมเพราะนี่คือรายการซุปเปอร์เมีย
ซุปเปอร์เมีย รายการที่จะยกระดับคุณจากเมียธรรมดาให้เป็นเมียที่ดูดีขึ้น
อืม อืม
สวยขึ้นฉลาดขึ้น
อืม
และสามีจะต้องรักคุณมากขึ้นค่ะ
เพราะว่าเราจะมีเคล็ดลับดีๆในการครองคู่ทำยังไงจะให้ชีวิตคู่นั้นมีความสุขมีปัญหาต่างๆจะแก้ได้อย่างไรเราจะนำเสนอในรายการซุปเปอร์เมียของเราค่ะเอาละค่ะช่วงนี้เป็นยังไงล่ะเริ่มมีฝนฝนตกกันขึ้นมานะ
อืม ค่ะ
อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแต่ยังไงก็ตามบางทีก็ยังร้อนเหมือนเดิม
อืมแต่ร้อนยังไงก็ไม่กลัวค่ะพี่บอกตรงๆนะช่วงหลังเนี่ย
อืม ใช่
ตัวช่วยน้องเยอะไม่รู้ยอดขายพี่พุ่งไหมช่วงเนี้ย
<laughs> พูดถึงยูราใช่ไหมยอดขายดีโดยเฉพาะกันแดดก็ขายดี
ใช่ ก็นี่ไงถึงบอกตัวช่วยมากเลยนะ
เออกันแดดเนี่ยต้องทาไว้นะถึงแม้ว่าจะมีฝนฝนตกยังไงบางทีเวลาร้อนก็ร้อนแผดซะ
ไม่ใช่เฉพาะเวลาแดดมาเท่านั้นนะคะพี่
เออ
หนูได้ไปทำเลเซอร์หน้ามาคุณหมอยังบอกเลยว่าต้องใช้กันแดดเอาไว้นะเพราะว่าช่วงนี้หน้าเราบอบบาง
เออ โปะเข้าไป ใช่
ดิฉันก็เอายูล่านี่ค่ะบีบซึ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 บเข้าไปเลย
เออ <laughs> ทาไปก็ต้องกินน้ำตาลสดไปด้วยสิ
โอ้ยคุณพี่
แหมวันก่อนเห็นลงไอจีอยู่อันนี้
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
ก็ต้องมีช่วงหน้าร้อนอย่างนี้เขาเรียกว่ากระตุ้นยอดขายให้คนรู้สึกอยากสดชื่น
ทำไมคุณไม่ขายให้ทั่วไปเลยล่ะ
นี่นะกำลังจะต้องหาวิธีวางแผน
เออต้องคิดต้องคิดไว้
แล้วเขาบอกว่านะคะจริงๆเวลาเราจะเติมน้ำตาลในร่างกายให้เป็นน้ำตาลที่มีประโยชน์เลือกน้ำตาลจากธรรมชาติเป็นน้ำตาลสดค่ะไปตลาดอตกเลยค่ะ
นี่ อ่าจะได้เห็นเนี่ยมาพวกเราแม่ก็ทำมาค้าขายตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต
ค่ะ
เขาเรียกว่าไอ้หัวเป็นน็อตหน้าตาเป็นอย่างนี้
แหมแต่ยังไงก็ตามนะคะหากินยังไงก็ยังต้องมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม
อืม ใช่แล้วแล้ววันนี้ก็คงเหมือนเช่นเคยนะเรามาอ่านอีเมลกันดีกว่านะวันนี้เป็นเรื่องอะไรสนุกก็แบบไม่รู้สวัสดีครับคุณตั๊กคุณท็อปพี่สาวคนสวยผมชื่อเอกพลนะครับอายุสามสิบสองบ้านผมเนี่ยเป็นโรงสีข้าวอยู่ที่โคราชผมแต่งงานแล้วครับแต่งมาได้สองปีแหมสองปีนี่กำลัง
ค่ะ อืม ข้าวหมายปลามัน
ข้าวใหม่ประมาณอยู่กำลังแหมสนุกเลยชีวิตแฟนผมชื่อมาปรางอายุสามสิบอ่อนแก่กันนิดเดียวตอนแรกเธอทำงานเป็นพนักงานฝ่ายขายอยู่บริษัทแห่งหนึ่งในตัวเมืองแต่พอแต่งงานกับผมผมให้ออกมาช่วยกิจการบ้านแทนครับเราสองคนไม่มีลูก
อืม อืม
แต่ผมคิดว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะต้องเร่งทำน้องแน่นอน <laughs> เออเดี๋ยวจะแก่เกินเลี้ยงผมและแฟนชอบดูรายการซุปเปอร์เมียมากเลยครับและเด็กที่โรงงานก็ชอบดูกันทั้งนั้นผมได้ดูตอนแรกที่เกี่ยวกับการสร้างความประทับใจให้ภรรยาด้วยการออกเดทที่บ้าน
เร่งทำท้องก่อนนะคะแล้วถึงจะได้น้อง อืม ค่ะ
ผมจำได้ประมาณนี้แหละครับอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วทำให้คิดถึงตัวเองว่าเคยทำอะไรให้ภรรยาบ้างหรือเปล่า
อ
ภรรืยาผมเนี่ยเป็นคนหน้าตาสวย
ม นั่นน่ะสิ
ผิวพรรณดี
วิว
และน่ารักครบถ้วนกระบวนความหาแบบนี้คงไม่ได้แล้วเอาก็ดีนี่ดูก็เหมือนก็ดีอยู่
อุ้ยตายแล้ว เห็นคุณค่า
อื มที่สำคัญแฟนผมเนี่ยชอบทำเซอร์ไพรส์ให้ผมเป็นประจำและดูแลเอาใจใส่อย่างดีผมก็มีเหมือนกันแหละซื้อดอกไม้ให้บ้างให้ของขวัญบ้างประมาณนี้ง่ายๆก็คือผู้ชายมักจะคิดว่าแค่นี้น่าจะเรียกว่าพอเรียกว่าเซอร์ไพรส์แล้วแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เธอทำให้ผมนั้นมากกว่าสิ่งที่ผมทำให้เธอซะอีกโอ้น่ารัก
ผู้ชายคิดดีเนาะอืม
อ่า เลยอยากจะขอคำแนะนำจากพี่ทั้งสองของผมครับ เผื่อว่าคุณสามีท่านอื่นจะได้นำไปใช้ด้วยเป็นตัวแทนครับสิ่งที่ผมอยากจะปรึกษาคือจะมีวิธีทำอย่างไรบ้างให้แฟนสาวนั้นรักเรามากขึ้น้
โอ ย
ผมอยากให้เขารักผมมากขึ้นกว่าเดิม
โอ้
โอ้แค่นี้ยังไม่พอ
ได้พอคุณอ่ะเอาเอาเอายังไงอีกจ๊ะ
จะมากกว่านั้นอีก พี่ว่าพี่ว่าต้องเปลี่ยนคำพูดนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าต้องพูดว่าอะไรและสามีของพี่ทั้งสองเคยทำอะไรน่ารักน่ารักซึ้งๆให้พี่ทั้งสองพี่ทั้งสองคนรู้สึกเรารักเขามากขึ้นหรือเปล่าสุดท้ายนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่ทั้งสองอ่ะจะมีวิธีทำยังไงบ้างให้แฟนสาวรักเรามากขึ้นจริงๆมันมันไม่ใช่อ่ะแต่พี่มีความรู้สึกว่า
พี่คิดเหมือนหนูเลย
คุณเอกพงศ์กำลังจะตอบแทนความดีมากกว่า
โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ มันไม่ใช่ว่าทำยังไงเขารักเรามากขึ้นไม่ใช่ต้องเปลี่ยนคำพูด
อืม
นะไม่ใช่รักมากขึ้นเพราะรักอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนกับตอบแทนความดีที่คุณมาปรางได้ทำให้จริงไหม
ใช่ แล้วก็เห็นคุณค่าแฟนน่ารักที่สุดเลยแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าไอ้การที่ทำซึ้งกันไปซึ้งกันมาเนี่ยมันมันก็กินใจระดับหนึ่งแต่ไอ้ความดีที่มันเป็นความดีจากเนื้อในอย่างถ้าเกิดถามเราว่ามีอะไรบ้างที่แฟนทำอะไรน่ารักน่ารักให้เราอาจจะเรื่องเซอร์ไพรส์นั่นมันเป็นเรื่องกุ๊กกิ๊กทางทางความโรแมนติกใช่ไหมคะแต่ว่าไอ้ที่เป็นเรื่องที่แบบเขาเสียสละทำเรื่องนั้นทำเรื่องนี้เรื่องใหญ่ๆในชีวิตเนี่ยเราจะแบบรู้สึกประทับใจแล้วแบบอุ้ย
อ๋อ อ่า อ่า
ผู้ชายคนนี้นี่แบบทำเพื่อเรานะเนี่ยตรงนี้เป็นเป็นหันไปมองแล้วอุ้ยมันดีจังเลยมันน่ารักจังเลยทำไม
อืม อืมอืม
ทำไมถึงแบบยอมทำเรื่องพวกนี้ให้เราอยู่สม่ำเสมอตรงเนี้ย
แต่ผู้ชายบางคนหรือว่าผู้หญิงบางคนก็ชอบทำเซอร์ไพรส์จริงๆนะทำโน่นทำนี่จัดงานวันเกิดให้ของขวัญซื้อการ์ดอะไรเงี้ยคือจะชอบทำเรื่องเซอร์ไพรส์แต่ถ้าลึกๆแล้วพี่ไม่ค่อยชอบเรื่องเซอร์ไพรส์
อืม
อย่างสมมุติว่าไปนั่งปุ๊บเนี่ยวันเกิดหรือวันครบรอบแต่งงานหรืออะไรต่างๆแล้วก็ไปทานข้าวกันสมมุติไปดินเนอร์สองคนแล้วก็มีอยู่ดีๆมีคนเดินถือดอกไม้มาแล้วก็มาร้องเพลงอะไรแล้วคนอื่นเห็นพี่จะไม่ชอบ
อ๋อมันอาย
พี่จะไม่ค่อยชอบเซอร์ไพรส์แบบนี้นะซึ่งบางคนเขาชอบนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ใช่ค่ะ
เออหรือ
เป็นการประกาศว่าแฟนรักฉันเหลือเกินนะ
อะไรอย่างนี้นะคะหรือไปคุกเข่าขอแต่งงานกลางอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยแต่ถ้ารู้กันสองคนนี่ไม่เป็นไร
โอ้ ใช่
นะคะซึ่งบางคนก็ก็จะชอบทำนี้นี่ถ้าถามเรานะมีน่ารักซึ้งๆก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะส่วนรักไหมเหรอพี่รักแฟนพี่มากขึ้นหรือเปล่า
คุณเอกพล
ไม่หรอกมันรักอยู่แล้วแหละ
ใช่
มันรักเป็นปกติอยู่แล้ว
มันจะรักสะสมจากความดีที่เขาทำจริงๆนะยิ่งเขาดีแล้วเขาแบบว่าอย่างเงี้ยอย่างที่คุณเอกพลแค่คิดนะว่าแฟนเราเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนที่แบบว่าครบถ้วนทุกอย่างเห็นคุณค่าพูดด้วยยิ้มด้วยทำอะไรต่างๆให้มันก็จะทำให้ด้วยความรู้สึกชื่นชมเนี่ยเนี่ยเราก็หันมาเห็นคนเราเป็นแฟนคุณเอกพลหันมาเห็นความรู้สึกสื่อได้มันก็ยิ่งรักขึ้น
ใช่ ใช่ อืม อ่ะ เอออันนี้เหมือนกับเห็นคุณค่าเดี๋ยวเรามาตอบกันในช่วงหน้ากันดีกว่านะครับ
สร้างความรักเติมความรักในแบบของเราคุณพี่แต่เดี๋ยวเอามาแชร์กัน
เออเออเอาเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาตอบนะอ่าช่วงหน้าค่ะสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ความรักส่วนใหญ่ก็น่าจะเกิดจากการเอาใจใส่ดูแลแล้วก็น่าจะทำตัวให้ดีแล้วก็สม่ำเสมอเหมือนตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่คบกันมามันยังไงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนเดิม
ก็ต้องใส่ใจเขาทุกรายละเอียดเลยอะครับก็จำว่าเขาชอบอะไรบ้างหรือว่าอะไรแบบเนี้ยครับถ้าสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็เราเราก็ต้องปรับตัว
คิดว่าทำให้เหมือนเดิมทุกวันครับก็ถ้ามันเหมือนเดิมทุกวันแล้วก็ยังรักกันทุกวันมันก็ทุกอย่างน่าจะราบรื่นดีครับ
เดี๋ยวว่าจะกินเมื่อกี้นี่กินอาหารมีกลิ่นกินกระเทียมกินอะไรเข้าไปงี้เดี๋ยวจะกินไอ้นี่หน่อยแล้วกันเฉาก๊วยนมสดเพราะว่านมมันจะไปเคลือบกระเพาะผ้ชายบอกว่า
นั่นไงู
เมียช่างเลือก
อืม
ช่วงนี้น้อง
เป็นอะไรทำเสียงงงเงงงงเงงมีอะไร
มันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเห็นใครหน้าใสๆแล้วหงุดหงิด
อ๋อเครียดเครียดทำไมอ่ะ
เครียด หนูอยากจะซื้อเอาใครก็ได้มาถอนหุ้นออกไปจากหน้าลูกเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
สิวเต็มเลยอ่ะ
ลูกชายเป็นสิว
คนเล็กค่ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่อ่ะ
ปีนี้สิบหกค่ะย่างสิบหก
สิบหกโอ้กำลังหนุ่มเขาเรียกว่ากำลังหนุ่มเนี่ยฮอร์โมนก็กำลังพลุ่งพล่านแตกเนื้อหนุ่มประมาณนั้น
ก็นั่นน่ะสิ
น้ำตาลไม่ค่อยมีสิว
ก็นั่นน่ะสิ
โอ้โหบางทีก็โมโหอยากจะหยิกมันเหมือนกันอะทำไมมันไม่มีสิวเรายังแอบมีนะเนี่ยตอนตอนนี้มีสองเม็ด
อ้าว ลูกหนูเนี่ยมันเป็นสิวอุดตันแล้วมันฝังอย่างเงี้ยไปหาหมอใช้ยาใช้เยอะก็ไม่หายอ่ะ
ไม่หายล้างหน้าหรือเปล่า เออหรือไม่ค่อยล้าง
<laughs> ล้างค่ะพี่
<laughs> ลองนี้ไหมไปหาหมอแล้วไม่หายใช่ไหม
ห้า
ลองภูมิปัญญาชาวบ้านเขาบอกว่านหางจระเข้เนี่ยดีลองวัดหางจระเข้ไหมเขาบอกว่าว่านหางจระเข้เนี่ยมันมีประโยชน์มีคุณสมบัติมากมาย
อ๋อ
ลองไหม
ลอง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 
ถ้างั้นเราไปดูวิธีว่านหางจระเข้ดียังไงในช่วงนี้
เมียช่างเลือก
เมียช่างเลือก
โอ้
ประโยชน์ของว่านหางจระเข้นะคะมีมากมายหลากหลายเลยค่ะใช้รักษาโรคใช้บำรุงผิวบำรุงผมได้อีกด้วยจะเห็นได้ว่าจะมีแชมพูสระผมนะคะแล้วก็เครื่องสำอางหลากหลายประเภทที่เลือกใช้ว่านหางจระเข้เป็นส่วนประกอบเพราะว่านหางจระเข้ค่ะเป็นพืชที่น่าอัศจรรย์ชนิดหนึ่งประกอบด้วยสารต่างๆที่มีคุณประโยชน์เช่นโพลีแซคคาไรด์เอนไซม์กรดอะมิโนวิตามินและแร่ธาตุด้วยคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้นะคะจึงเป็นเหตุให้ว่านหางจระเข้ช่วยลดการอักเสบช่วยให้แผลหายเร็วลดความเจ็บปวดช่วยให้หลอดเลือดไหลเวียนดีและลดการเกิดแผลเป็นกระตุ้นการเกิดใหม่ของเนื้อเยื่อในส่วนที่ชำรุดฉะนั้นว่านหางจระเข้นะคะจึงถูกนำมาใช้เพื่อบำรุงผิวพรรณผิวพรรณจะผุดพองสดใสสดชื่นมีน้ำมีนวลแล้วยังขจัดสิวรบเรือนจุดด่างดำได้อีกด้วยเป็นคุณสมบัติที่คนเป็นสิวคำนึงถึงมากที่สุดนะคะหลากหลายคนให้ข้อมูลว่าได้รับผลดีเยี่ยมเมื่อรักษาสิวโดยการทาเจลว่านหางจระเข้บางๆค่ะบริเวณที่เป็นสิวเอนไซม์นั้นจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดลดการอักเสบลดอาการผิวแดงการใช้ว่านหางจระเข้เพื่อบำรุงผิวให้ปลอกเปลือกออกก่ และใช้เมือกวุ้นสีใสๆที่อยู่ภายใน นอกจากนี้ว่านหางจระเข้นะคะยังสามารถลดความแห้งกร้าน และลดความมันของผิวหน้าได้ทำให้ผิวหน้าแห้ง แต่ว่ายังรักษาความชุ่มชื้นของผิวไว้ได้ เห็นประโยชน์ของว่านหางจระเข้มากมายแบบนี้ หวังว่าคุณผู้ชมจะลองหันมาสนใจสมุนไพรตัวนี้กันเยอะๆนะคะ